เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม กับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับหลายคนก็น่าจะทราบกันแล้วกับเกมปรีซีซั่นนัดที่ สี่ ของทีมเรานะครับด้วยการพ่ายกับเร็กซ์แฮมทีมจากลีกทูไป สามต่อหนึ่ง ซึ่งมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเนื่องจากว่านักเตะในทีมของเรานั้นก็เต็มไปด้วยนักเตะจากทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ทั้งนั้นครับทั้งนี้สำหรับช่วงหลังจบเกมเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์เล็กน้อยนะครับถึงรูปเกมในแมตช์นี้ว่าเราผิดหวังในตัวเองนะวิธีการเล่นและก็โครงสร้างในการเล่นในช่วงครึ่งแรกนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยมันเหมือนกับว่าเรามีเป้าหมายอื่นนอกเหนือจากการยิงประตูและการคว้าชัยชนะในเกมนี้อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเรียนรู้จากสิ่งนี้แหละและผมก็มั่นใจว่านักเตะชุดนี้จะสามารถทำได้ในเรื่องของสรีระสภาพร่างกายนั้นนี่แหละคือจุดสำคัญในฟุตบอลอาชีพเลยนะดังนั้นนักเตะทุกคนต้องคุ้นเคยกับสิ่งนี้การปะทะการเบียดแย่งโดยใช้ร่างกายเป็นหลักนั้นคุณมักจะไม่ค่อยเห็นมากนักหรอกในฟุตบอลเยาวชนแต่นี่คือฟุตบอลรุ่นซีเนียร์หรือว่าฟุตบอลชุดใหญ่ดังนั้นทุกคนต้องเรียนรู้กับมันซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆที่มีเกมแมตช์นี้ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์อย่างมากมายแน่นอนเรามาต่อที่เรื่องตลาดซื้อขายรอบวันกันบ้างนะครับมากันที่รายงานเรื่องของรัสมุสฮอยลุนนะครับกับรายงานจากทางจานลูก้าดิมาซิโอนักข่าวดังจากสกายอิตาเลียนะครับโดยจากรายงานระบุว่าในชั้นของการเจรจาตอนนี้อตาลันตาต้องการค่าตัวของรัสมุสฮอยลุนอยู่ที่หลัก แปดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับแต่ทั้งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงยืนยันต้องการจ่ายไม่เกิน เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือว่าประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นราคารวมแพ็กเกจออปชั่นต่างๆแล้วด้วยตอนนี้คาดว่าข้อตกลงมีโอกาสจะเสร็จสิ้นภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยครับข่าวต่อมากับเรื่องของโซฟิยานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่ากันบ้างวันนี้จากรายงานของอัลเฟรโดเปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียนนะครับได้ออกมาระบุว่าโซฟิยานอัมราบัตตกลงสัญญา สี่ ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและก็คาดว่าทางกองทัพปีศาจแดงของเรานั้นจะส่งข้อเสนอรวม ยี่สิบห้า ล้านยูโรให้กับทางฟิออเรนติน่าพิจารณาเร็วๆนี้ครับนอกจากนี้กับรายงานเพิ่มเติมนะครับตัวโซฟิยานอัมราบัตไม่ได้เดินทางไปปรีซีซั่นกับทีมเนื่องจากว่าความไม่แน่นอนของเรื่องอนาคตของตัวเองนั่นเองครับเรามาต่อกันที่เรื่องของดีนเฮนเดอร์สันกันเล็กน้อยนะครับกับรายงานของเจมส์ดักเกอร์นักข่าวของเทเลกราฟโดยจากรายงานนะครับได้ระบุว่าดีนเฮนเดอร์สันอาจจะย้ายไปร่วมทัพนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกครั้งครับในรูปแบบสัญญายืมตัวแต่ก็จะมีเงื่อนไขบังคับการซื้อขาดไปด้วยนะครับราวๆ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในสัญญาครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของมิเกลซิเวสอดีตกองหลังของทัพปีศาจแดงเราแล้วก็อาร์เซนอลนะครับยูซิเวสได้ออกมาระบุว่ามีโอกาสเช่นกันนะครับที่แฮร์รี่เคนจะเลือกย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงและเขาก็มองว่านี่จะเป็นการเลือกที่ถูกต้องของแฮร์รี่เคนอย่างแน่นอนด้วยครับโดยมิเกลซิเวสนะครับได้ทัศนะดังกล่าวกับทางเบ็ดแฟร์ว่าผมคิดว่ามีโอกาสสูงเช่นกันนะที่แฮร์รี่เคนจะเลือกย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผมก็คิดว่านี่จะเป็นผลดีต่อทั้งสองฝ่ายด้วยทั้งแฮร์รี่เคนและก็ฝั่งของแมนยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะสำหรับแฮร์รี่เคนแล้วหากว่าเขาย้ายไปยังแมนยูไนเต็ดเขาจะมีทั้งบรูโน่ ฟาร์นันเดสคริสเตียนเอริกเซนมาคัสแรดฟอร์ดและก็เจดอนซันโชคอยสร้างการให้เขายิงประตู นอกจากนี้แล้วนักเตะหลายคนในทีมแมนยูไนเต็ดก็เป็นคนอังกฤษเช่นกันนะนั่นคือข้อดีอีกอย่างสำหรับเขาหากว่าเขาเลือกย้ายไปที่นั่นนอกจากนี้แล้วแฮร์รี่เคนก็ยังมีคุณภาพมากมายที่จะมอบให้กับทีมของเอริค เทนฮากและเขาก็จะได้รับความช่วยเหลือมากมายเช่นกันในทีมแมนยูไนเต็ดนั่นคือทั้งหมดที่ผมนึกออกนะหากว่าเรามองในมุมมองของแฮร์รี่เคนเขารู้จักพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีและเขาก็รู้เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันและผมก็มั่นใจว่าเขาจะกลายเป็นไอคอนของสโมสรได้อย่างไม่ยากเย็นนักหากว่าเขาเลือกเซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดแล้วนะพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดในโลกและมันก็เป็นแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วดังนั้นการที่เขาเลือกย้ายไปยังลีกอื่นผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่แฮร์รี่เคนเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามสำหรับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกและผมก็เชื่อว่าพรีเมียร์ลีกน่ะคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเขาเพราะที่นี่ทุกนัดมีความเข้มข้นสูงทุกนัดมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ทั้งนั้นไม่สามารถคาดเดาได้ดังนั้นในฐานะยอดนักเตะคนหนึ่งแล้วเมื่อพิจารณาจากสนามและก็บรรยากาศแล้วนะก็คงไม่มีลีกไหนแล้วล่ะที่จะดีไปกว่าการอยู่ที่พรีเมียร์ลีกต่อและเลือกเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะส่วนที่คุณถามมาว่าแฮร์รี่เคนกับรัสมุสฮอยลุนจะเลือกใครดีสำหรับฝั่งของแมนยูไนเต็ดแล้วนะแฮร์รี่เคนและก็รัสมุสฮอยลุนเป็นสองข้อเสนอที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับแมนยูไนเต็ดผมมองแบบนี้แหละสำหรับแฮร์รี่เคนเขาคือยอดกองหน้าและก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนี่คือซูเปอร์สตาร์อย่างแท้จริงส่วนรัสมุสฮอยลุนนั้นแน่นอนว่านี่คือนักเตะพรสวรรค์อย่างแท้จริงในตำแหน่งกองหน้าเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้าแบบไม่ต้องสงสัยดังนั้นนักเตะสองคนนี้แตกต่างกันมากนะและก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยซึ่งส่วนตัวผมแล้วยังคงเชื่อว่าหากแมนยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าตัวแฮร์รี่เคนในราคาที่เหมาะสมได้พวกเขาจะพยายามคว้าตัวเคนเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนส่วนกรณีของรัสมุสฮอยลุนนั้นน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่ก็เหมาะสมเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามแฮร์รี่เคนจะเป็นคนที่ใช่สำหรับแมนยูไนเต็ดแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของกัปตันมาเวลอย่างไบรอัน ร็อบสันกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสมีคุณสมบัติและก็ความสามารถที่ดีกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมและก็เหมาะสมอย่างมากครับในการสวมปลอกแขนกัปตันทีมคนต่อไปของทัพปีศาจแดงต่อจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับโดยไบรอัน ร็อบสันนะครับได้ให้ทัศนะดังกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเขาเป็นนักเตะที่วิเศษมากนะเป็นคนที่วิเศษด้วยเขาทำงานหนักมากๆเขาทำให้ดูเป็นแบบอย่างกับนักเตะทุกคนซึ่งเรื่องนี้ยอดเยี่ยมอย่างมากเขาทราบเรื่องนี้ดีเรื่องนอกสนามมันสำคัญมากที่คุณต้องมีความเป็นมิตรกับนักเตะทุกคนในทีมและผมคิดว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสจะสามารถปรับใช้เรื่องนั้นแบบไม่ยากเย็นนักเขาคือผู้นำที่ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างและเขาก็รู้มันสำคัญที่กัปตันจะต้องแสดงเห็นว่าคุณเอาใจใส่ในเรื่องต่างๆด้วยทั้งกลุ่มกำลังและก็ทีมซึ่งผมคิดว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสจะทำแบบนั้นได้ดีอย่างมากแน่นอนเรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของเอริค เทนฮากนะครับที่ได้ออกมาระบุถึงเจดอนซันโชและก็อองโตรีมาซิยานโดยในเคสของซันโชนะครับทางเทนฮากได้ออกมาเชื่อว่าดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้อาจจะเป็นตัวเลือกระยะยาวของทีมได้ครับในตำแหน่ง False Nine หลังจากในเกมปรีซีซั่นทั้งสามเกมที่ผ่านมานะครับเจดอนซันโชได้เล่นตำแหน่งนี้และก็ถือว่าทำได้ดีด้วยทั้งนี้เอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเจดอนซันโชถึงเรื่องนี้ว่า เขาทำได้ดีในบทบาทนั้นนะ และผมคิดว่าเจดอนซานโชทำได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดในการเล่นตรงกลางระหว่างกองหน้า สาม คน ซึ่งเขามีส่วนร่วมกับเกมสูงมากทีเดียว แต่เมื่อคุณอยู่ในตำแหน่งนี้คุณต้องวิ่งอยู่หลังแนวรับคู่แข่ง เพราะนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากสำหรับแนวทางการเล่นของเรา เพราะว่าเราน่ะมีนักเตะหลายคนที่คอยวิ่งอยู่หลังแนวรับหลังจากนั้นเอริค เทนฮากนะครับก็ได้มาพูดถึงอองโตนีมาเซยานกองหน้าตัวเจ็บของทีมกันบ้างครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับตัวมาเซยานก็ยังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงที่เขาประสบมาตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นก่อน ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขากลับมาซ้อมกับทีมได้บ้างแล้วก็ตาม แต่ว่าทางเอริค เทนฮากนั้นก็หวังว่าจะสามารถใช้งานของออกวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นครับในซีซั่นที่จะถึงนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้สัมภาษณ์ถึงมาเซยานว่า แน่นอนว่าเมื่อคุณมีนักเตะในทีม คุณคาดหวังว่าเขาจะพร้อมลงสนามอยู่แล้ว จากนั้นนักเตะต้องรับผิดชอบเพื่อให้ตัวเองนะพร้อมลงเล่นให้กับเราด้วย แต่เมื่อเขาไม่พร้อมผมก็ต้องรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ให้ได้ และเราต้องแสดงให้เห็นว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันหากว่าไม่มีกองหน้าหรือว่าไม่มีเขา มันแน่นอนว่ามันง่ายกว่าเมื่อคุณมีกองหน้าอยู่ในทีม เพราะผมคิดว่าทุกสโมสรที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้นะต่างก็มีความสามารถในการทำประตูอยู่ในทีมของพวกเขาทั้งนั้นแหละ ดังนั้นเราเองก็ต้องการขุมกำลังที่ดีแบบนั้นเช่นกัน และอองโตนีมาเซยานก็เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมเช่นกันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเขาสามารถช่วยเราได้นะ เขาสามารถทำประตูได้ และก็ทำในด้านอื่นได้ด้วยเช่นกันของฟุตบอล อย่างเช่นการ pressing การครองบอล และก็การเชื่อมเกม เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และก็หวังว่าเขาจะฟิตอยู่ตลอดนะในซีซั่นที่จะถึงนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม